สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็มาชมรีวิวเหรียญแล้วก็มา ชมเหรียญ นิดห้าบาท หมุนเวียน ทั่วไปนะครับ ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับนะครับ ก็ทำกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ หลายคลิปนะครับบางท่านก็อาจจะ เอ่อ ยังไม่เคยทราบนะครับ บางท่านก็เคยทราบแล้วนะครับแล้วก็ทำตามที่เพื่อนๆเอ่อเคยคอมเมนต์มาถามนะครับ ก็เลยจัดให้นะครับ จัดให้สำหรับเหรียญห้าบาททุกพศนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดถึงปีพศหกสิบนะครับ นะครับ ตั้งแต่เหรียญแรกยันเหรียญสุดท้ายของรัชกาลที่เก้าเลยนะครับ ก็เดินทางมาถึงเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบหก ไอ้ห้าสิบหกกับห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ นะครับ สองเหรียญต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นคลิป ก่อนสุดท้ายนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ได้ถึงปีพศสองพันหกสิบนะครับ ก็ทางช่องก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมารับซื้อรับขายประการใดนะครับ เป็นช่องที่มาบอกมาเรียนรู้ข้อมูลกันนะครับ ของข้อมูลดีๆมาบอกกันนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ นะครับ ก็เข้ากันที่เนื้อเหรียญเลยนะครับ เนื้อเหรียญเลยครับ ปีพศสองพันห้าสิบหกนะครับ อย่างที่บอกนะครับนี่ครับ นี่คือปีพศสองพันห้าสิบหกนะครับ ครับ ปีพศสองพันห้าสิบหกก็ไม่อยู่ใน อ่า top สิบนะครับ ไม่ติดอันดับ top สิบนะครับ ไม่ติดในอันดับ top สิบนะครับนะครับ เพราะว่ามีจำนวนการผลิตอยู่เยอะมากนะครับ อยู่มากนะครับ ไม่ติด top สิบนะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็เป็นรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ รุ่นนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ต้องบอกบอกมาตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วว่าเหรียญพระเศียรใหญ่ก็จะเปลี่ยนมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าสิบเอ็ดเป็นต้นมาจนถึงพศสองพันหกสิบนะครับเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็ความหนาก็จะบางกว่าเดิมนะครับ สันขอบก็จะบางกว่าเดิมนะตัวหนังสือก็จะเส้นบางกว่าเดิมนะครับ แต่ทุกอย่างนะครับ บทเบญจมบพิตรเช่นเดิมนะตัวหนังสือตัว อ่านก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนที่พศ ที่ผลิตเท่านั้นนะครับนี่ครับ เปลี่ยนเฉพาะพศที่ผลิตเท่านั้นตามพศที่ผลิตไปนะครับนะครับ นี่คือเหรียญห้าบาทสมัยรัชกาลที่เก้าในระบบหมุนเวียนทั่วไปนะครับ แต่ตอนนี้อ่ายังหาได้ เจอได้ยากขึ้นยากขึ้นนะครับนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยเหรียญนะครับนี่นะครับ หนึ่งล้านห้าสิบหกล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยเหรียญนะครับสำหรับจำนวนการผลิตเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่นะครับ ผลิตหลักร้อยล้านเหรียญนะครับไม่อยู่ใน top สิบแน่นอนครับไม่ติด top สิบแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านกว่าๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านกว่าๆนะครับนี่นะครับ สภาพเหรียญก็ยังพอสวยนะครับนะครับ สำหรับเหรียญ พระเศียรใหญ่นะครับ ความคมชัดน่ะมันจะคมชัดกว่านะครับตัว ตัวเส้นตัวอะไรจะคมชัดมากนะครับถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยจะสวยมากนะครับ สำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อยู่ประมาณสักสี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทนะครับยังพอหาไปซื้อมาเก็บสะสมได้นะครับสี่สิบถึงห้าสิบบาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับ นะครับราคาไปซื้อมาได้ครับไปเป็นเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยกลับมาอย่างซองอย่างตลับอย่างดีนะครับ นะครับไปหาได้ตามเว็บที่เขารับขายเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับอย่าง ยู เอ็น ซี นะครับอย่าง ยู เอ็น ซี ประมาณนั้นนะครับนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานก็หลักสิบต้นๆนะครับหลักสิบต้นๆนะครับ หลักไม่เผลอบางถือไม่ถึงสิบบาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะนะครับแล้วก็เออ ยังเป็นเหรียญนั่นด้วยนะครับเหรียญใหม่ๆจำนวนผลิตเยอะแล้วก็ทำให้เหรียญราคาไม่สูงขึ้นนะครับไม่สูงเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานราคาจะต่ำมากนะครับนะครับ นี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ที่มีจำนวนการผลิตถึงหลักร้อยล้านเหรียญนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยเหรียญนะครับนะครับ ถึงไม่ติดท็อปสิบนะครับนะครับ ต่อมานะครับต่อมามาชมเหรียญนี้ครับมาชมกันอีกเหรียญนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนี่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็ไม่อยู่ในอันดับท็อปสิบเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้ เอ่อเป็นพระเศียรใหญ่เหมือนเดิมนะครับพระเศียรใหญ่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ขอบก็ขอบฟันเฟือนะครับแต่เล็กแต่บางกว่าเดิมนะครับบางกว่ารุ่นเดิมๆแรกๆนะครับนะครับรุ่นพระเศียรเล็กจะหนากว่ารุ่นพระเศียรใหญ่จะบางกว่านะครับ นะครับใครยังไม่เข้าใจเรื่องพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ก็ย้อนไปดูคลิปหลังๆได้นะครับคลิปที่ น่าจะเป็นปีพศสองพันห้าสิบกับห้าสิบเอ็ดนะครับที่มีความแตกต่างระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ นะครับ นี่ครับนี่คือเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับในสมัยนั้นนะครับที่ผลิตมาใช้จ่ายทั่วไปนะครับตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นกันนะเท่าไหร่นะครับ สำหรับจำนวนการผลิตของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลิตอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าล้านนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเหรียญนะครับ สองร้อยสิบเก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่นะครับ เหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับไปหาซื้อได้นะครับราคาประมาณสักสามสิบกว่าบาทนะครับ เพราะว่าผลิตเยอะนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็เลยถูกนะครับถูกขึ้นถูกเยอะมากนะครับทำให้ยังพอเก็บสะสมได้นะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอ่อถ้าเหรียญ ยู เอ็น ซี สามสิบบาทนะครับเราสะสมเหรียญ ยู เอ็น ซี ดีกว่าครับถ้าเหรียญผ่านการใช้งานอยู่ที่หลักสิบ สิบเอ็ด สิบสองหรือแปด เก้าบาทก็ น่าจะสะสมเหรียญ ยู เอ็น ซี มากกว่าครับความใหม่ความคมชัดจะสวยกว่ากันเยอะนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี กับเหรียญผ่านการใช้งานแตกต่างกันมากนะครับแตกต่างกันมากนะสภาพเหรียญนะครับทุกอย่างจะใหม่หมดทุกอย่างนะครับขอบจะไม่มีรอยบุบเลยครับขอบจะเรียบนะครับแล้วก็เนื้อจะเงาเงางามมากนะครับคือถ้าจับไปก็เป็นรอยนิ้วนิ้วมือเลยนะครับนะครับ แนะนำให้สะสมเหรียญ ยู เอ็น ซี ดีกว่าครับถ้ามันราคาต่ำๆราคาถูกๆนะครับน่าจะสะสมเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ นี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ที่ไม่ติดอันดับท็อปสิบนะครับแต่มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้าล้านเก้าแสน แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเหรียญนะครับ นะครับระดับระดับร้อยล้านเหรียญนะครับระดับร้อยล้านเหรียญเลยนะครับสองร้อยสิบเก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเหรียญนะครับอันนี้มาบอกกันย้ำๆไปนะครับเพราะว่าผลิตเยอะมากนะครับทำให้เหรียญราคาต่ำลงนะครับทำให้เหรียญราคาต่ำราคาถูกนะครับนักสะสมก็ ตามเก็บได้ง่ายครับตามเก็บได้ง่ายครับเพราะว่า พอตามเก็บได้ง่ายแล้วก็ ราคามันก็จะไม่สูงนะครับราคาจะไม่สูงนะครับ ไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ครับถ้ากองกระสอบเก็บคืนหมดก็จะมีราคาอาจจะมีราคาขึ้นหน่อยก็ยังดีนะครับนะครับนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเก็บสะสมไว้ไม่ได้ค้ากำไรหรือว่าเพื่อขายเพื่ออะไรนะครับสะสมไว้ส่วนตัวนะครับเก็บเป็นที่ระลึกนะครับอยากจะเก็บสะสมก็เก็บสะสมไว้นะครับพยายามเก็บสะสมให้ครบทุกพศนะครับนะครับ ก็ จำนวนการผลิตเยอะๆทั้งนั้นนะครับทั้งทั้งทั้งปีห้าหกแล้วก็ปีห้าเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกกับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทั้งสองเหรียญนี้นะครับเห็นนะครับ นะครับนี่ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ นะครับนี่สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้อีกสองเหรียญนะครับนะคลิปนี้ฝากไว้นะครับสำหรับการติดตามรับชมขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่มารับชมและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับอ่านะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกกดทุก love ทุกไลค์ เป็นกำลังใจจริงๆครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับก็จะเดินหน้าทำคลิปหาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ